โครงการรามาไอดอลคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคม เย้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Rama Idol on ที วี นะฮะวันนี้อยู่กับผมเสกธนณัฐพลจิระทิพย์วุฒิเหมือนเคยครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับยังมีน้องๆอีกสองโรงเรียนด้วยกันครับที่เราจะไปเฟ้นหาไอดอลกันนำกิจกรรมรถโชว์ของโครงการรามาไอดอลคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคมปีสองไปสนุกสนานกับน้องๆกันและให้ความรู้น้องๆกันนะครับที่โรงเรียนสงวนหญิงนะฮะและก็โรงเรียนการสูตรศึกษาลัยครับสองโรงเรียนนี้เขาบอกว่ามีน้องๆที่เก่งในเรื่องราววิทยาศาสตร์นะฮะมากๆและก็ได้รางวัลระดับประเทศด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะไปติดตามนะฮะไอดอลเหล่านี้นะครับช่วงนี้ครับคุณผู้ชมไปรู้จักกับโครงการรามาไอดอลคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคมปีสองกันก่อนครับ
โครงการรามาไอดอลคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคมปีที่สอง เป็นโครงการที่มุ่งหวังให้เยาวชนไทยมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบสังคม โดยการคิดโครงงานสร้างสรรค์ที่แก้ไขปัญหาในด้านสุขภาวะในสังคม ให้เป็นจริงและยั่งยืนได้ ซึ่งโครงการรามาไอดอลมุ่งหวังให้เยาวชนมีบทบาทในการเสริมสร้างสุขภาวะในสังคมให้ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงการร่วมมือกันแก้ปัญหากับกลุ่มผู้นำชุมชน และหน่วยงานทุกภาคส่วน ในการผลักดันให้ประชาชนตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และสามารถช่วยกันแก้ไขปัญหาร่วมกันแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน โครงการรามาไอดอลพร้อมที่จะสนับสนุนให้เยาวชนไทยได้ใช้พลังสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดสังคมที่ดีขึ้นค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับได้รู้จักโครงการรามาไอดอลคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคมปีสองไปแล้วนะฮะแล้วส่วนเรื่องของไอดอลนะฮะที่คุณผู้ชมจะได้เจอเขาวันนี้ช่วงหน้าเดี๋ยวผมพาไปเจอแน่นอนแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยผมขอ move ตัวเองนะฮะไปที่โรงเรียนของเขาก่อนดีกว่าครับ
โครงการรามาไอดอลคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคม โครงการรามาไอดอลคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคม
และผมก็มาอยู่กับกลุ่มน้องๆกลุ่มหนึ่งครับที่เป็นกลุ่มที่ผมได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับว่าน่าสนใจมากกับการคิดโครงงานการประกวดดีๆกับโครงงานวิทยาศาสตร์ที่ได้รางวัลระดับประเทศเลยนะฮะกับ Play Anti Foot Drop Exercise ครับสวัสดีครับน้องๆคร
สวัสัดีค่ะ
บ ทั้งสามสาวฮะ girl gang ของเราใครเป็นใครบ้างคะ
หนูชื่อนางสาวนันนิชาโพเผื่อนน้อยค่ะ
นางสาวมุกตาภา อยู่เปี่ยมค่ะ
นางสาวปวิชญา สังขรัตน์ค่ะ
อันนี้คือสามสาวที่ริเริ่มคิดทุกอย่างในโครงงานวิทยาศาสตร์ชิ้นนี้ออกมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับเริ่มต้นเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมว่ามารวมตัวกันได้ยังไงทั้งสามสาว
คือแม่หนูเป็นพยาบาลนะคะ ก็คือทำให้ได้เห็นว่าอาการป่วยของผู้ป่วยที่ตึกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคือแม่หนูอยู่ตึกกระดูกด้วยไงคะ
ครับ
ก็เลยศึกษาดูว่าทำไมโรคเนี้ยมันเกิดเยอะจัง
ฮะ
แล้วก็คือคุณแม่ก็ให้คำแนะนำมาค่ะว่าโรคอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นยังไงแล้วก็ต้องทำยังไงถึงจะหาย ทีนี้ก็เลยมาช่วยกันคิดแล้วก็ทำมาเป็นเครื่องอะค่ะ
ครับ
อาการ foot drop มันคืออาการปลายเท้าตกแล้วมันเกิดจากการไม่มีการเคลื่อนไหวของข้อค่ะ
ปลายเท้าตกสมมติพอเราปกติเท้าอยู่อย่างนี้เวลานอนข้อเท้าจะเป็นอย่างนี้ปลายเท้าตกก็คืออย่างนี้
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วถ้าเป็นมากๆมันจะเดินไม่ได้เลย
แล้ว อ่าฮะ
อันนี้มันจะเกิดหลังจากใส่เฝือกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็น
อ๋อใส่เฝือกไปเวลานานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเจ้าตัวนี้ก็เป็นเหมือนเครื่องกายภาพบำบัด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วยบริหารข้อเท้า
อ่าฮะวิธีการมันก็จะบริหารข้อเท้าเพื่อให้กลับมารับน้ำหนักได้แล้วก็ขยับได้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแต่สงสัยจริงๆถ้าเรามัธยมอ่ะเรารู้ได้ยังไงว่าไอ้เจ้าเครื่องเนี่ยมันจะได้ผลหรือเราไปดูวิธีการกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลมา
ไปดู วิธีกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลค่ะแล้วเขาใช้เป็นผ้าอิลาสติกธรรมดาสอดไว้ใต้เท้าค่ะแล้วก็ดึงแล้วถ้าเกิดว่าใช้วิธีอย่างนั้นอะเท้ามันจะพลิกซ้ายขวาได้ค่ะมันจะเกิดอันตรายต่อผู้ป่วยได้หนูก็เลยคิดเป็นเครื่องนี้คือยังไงมันก็ไม่ล้มซ้ายขวาค่ะ
ครับ อ๋อคือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าที่วิวัฒนาการปัจจุบันที่ใช้อยู่ในการกายภาพบำบัดผู้ป่วยที่เป็นโรค
ค่ะ
foot drop เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีการเอาผ้า
เป็น elastic อะค่ะ
มา อ่ะฮะแล้วก็พยายามทำลักษณะเดียวกันแต่มันสามารถบิดได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นอันตรายกับผู้ป่วยเราก็เลยคิดค้นตัวล็อกขึ้นมาแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหอันนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเป็นได้ข่าวว่ามันไม่ใช่เวอร์ชันแรกเลยละเพราะเวอร์ชันแรกเป็นกล่องแล้วก็มาเป็นอย่างนี้นี่คือเวอร์ชันที่เท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเวอร์ชันที่สี่แล้วค่ะแล้วก็อันนี้เป็นอันที่ห้าแล้วอันนี้วัสดุมันจะเหมือนถ้าเกิดว่าเป็นแผลอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็นราหรือว่าเป็นอะไรได้
ครับ อ๋อ
ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสแตนเลสเพื่อเพิ่มความทนทานแล้วก็ให้ทำความสะอาดง่ายด้วย
เอาล่ะเจ้าเวอร์ชันห้านี่คือเวอร์ชันล่าสุด
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เราได้รางวัลมาหรือเปล่าครับ
ตัวนี้ที่ได้รางวัลของพระเทพก็คือเป็นกล่องไม้ธรรมดาคือตัวนู้นนะคะ
กล่องไม้ก็คือเวอร์ชันแรกเลย
เวอร์ชันที่สาม
สามนี่คือตัวตัวแรกที่เราได้รางวัล
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับเวอร์ชันที่สามได้รางวัลอะไรครับ
ได้รางวัลของพระเทพค่ะ
ของพระเทพเป็นรางวัลพระราชทานเลยแล้วตัวสี่ห้าเราก็ต่อยอดมา
ใช่ค่ะ อันนี้ได้รางวัลอันนู้น
ไหนฮะ
ของ
ริมสุดเนี่ยใช่ไหม
วชใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็คิดแล้วทำได้ก็คือเครื่องนี้
คือแต่ละเครื่องที่น้องทำมานะครับคุณผู้ชมได้รางวัลสูงๆทั้งนั้นเลยมีรางวัลพระราชทานนะฮะรางวัลระดับจังหวัดระดับประเทศการทำรายการรามาไอดอลของเราเนี่ยนะฮะผมได้เจอน้องๆเก่งๆเยอะมากและนี่คือน้องอีกหนึ่งกลุ่มนะฮะที่อนาคตผมเชื่อว่าพวกเธอจะต้องเป็นเจ้าของผลงานนะครับที่ดูแลนะฮะเรื่องของสุขภาพนะฮะให้กับผู้ป่วยได้เยอะเอาล่ะสามสาวโชว์ให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
เรารู้สึกภูมิใจนะคะในลูกสู่ของเราเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนผู้หญิง แต่เราก็ได้แสดงให้เห็นว่าเด็กผู้หญิงนั้นมีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกับเด็กผู้ชาย น้องๆชุดนี้นะคะเขาได้เริ่มทำโครงงานมาตั้งแต่ระดับชั้นม.ต้น แล้วก็พัฒนาโครงงานมาตลอดจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แล้วก็ได้รับรางวัลมาโดยตลอด นะคะเป็นการเป็นสิ่งที่เราภูมิใจแล้วที่สำคัญก็คือความสำเร็จในครั้งนี้ของเราเนี่ยเป็นความร่วมมือทั้งผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนนะคะมันจึงรวมกันหลอมรวมกันเป็นความสำเร็จที่งดงามในครั้งนี้ค่ะในโอกาสนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนเยาวชน ไทยของเราในวันนี้เนี่ยให้ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการที่เราจะไปทำกิจกรรมอื่นไปร้องเพลงไปเต้นอะไรก็ตามเนี่ยเราถ้าเราเอาเวลาว่างตรงนั้นกลับมาช่วยกันทำโครงงาน นะคะแล้วก็เอาโครงงานของเรานั้นมาช่วยกันแก้ปัญหาสังคม จากจุดเล็กๆของเด็กๆตัวเล็กๆนะคะซึ่งก็อย่างโครงงานของน้องๆทั้งสามคนนี้ก็เห็นว่าจากจุดประกายเล็กของเขาเนี่ยมันสามารถจะสร้างเครื่องมือขึ้นมาช่วยในเรื่องของเป็นเครื่องมือทางการแพทย์ทางกายภาพแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในสังคมและในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
เอาละฮะเริ่มขั้นตอนแรกยังไงครับ
เอาขาวางลงไปให้ข้อเท้าอยู่ในช่องว่างระหว่าง ฟองน้ำสองอัน
อื
ก็แปะ
ม นะฮะก็จะเอาขาผู้ป่วยนะฮะกลายเป็นผู้ป่วยแล้วเราอะ ป่วยแล้วเหรอ
ยัง
<laughs> วางลงไปแล้วก็รัดข้อเท้ารัดตรงส่วนของหน้าแข้ง กับปลายเท้าใช่ไหมครับแล้วขั้นตอนต่อไป
ใช่ เข้าหา
อ๋อนี่คือสำหรับที่เวลาผู้ป่วยสามารถทำได้เองเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีมาตรวัดจับไว้ว่ากี่ครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเผื่อผู้ป่วยโกง
<laughs> มีด้วยโอ้โหมีโกงก็คือต้องทำให้ครบจำนวนเซตเลยแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อืมก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะฮะสำหรับคนที่มีอาการเสี่ยงนะครับเรื่องของ foot drop นะครับหรือว่าใครที่เป็นแล้วด้วยแหละก็สามารถกายภาพบำบัดได้เพื่อให้เลือดไหลเวียนดีนะครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากในวงการแพทย์ไทยนะครับเราได้เห็นน้องๆเยาวชนคนไทยที่เก่งมากๆอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะจากโรงเรียนสงวนหญิงนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสามสาวมากเลยนะครับอ้อก่อนไปนะฮะเดี๋ยวผมต้องให้น้องๆนะครับฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งในการทำสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับสังคมนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับใครสนใจอะไรอยากให้น้องสามคนเชิญชวนหน่อยเอาจากเราเนี่ยข้างๆพี่ก่อนเลย
โอเคค่ะ ก็คือถ้าคิดที่อยากจะทำก็ให้ทำไม่ต้องกลัวอะไรค่ะเพราะว่าเราอยากจะช่วยสังคมหรือว่าอยากจะ
อือหือ
ให้ประโยชน์กับสังคมก็คือสามารถทำได้เลยค่ะ
อืมไม่ต้องรอนะฮะคิดแล้วทำนะครับคุณผู้ชม
เวลาเราจะทำอะไรเราก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยส่งผลไปถึงคนใกล้ตัวใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าไม่ลำบากคนอื่นก็ทำไปเถอะค่ะ
โอ้ ชอบคำนี้จริงๆเลยคุณผู้ชมต้องไม่ลำบากคนอื่นก็ทำเลยฮะลำบากตัวเองไม่เป็นไรนะฮะไม่เดือดร้อนใครก็ทำให้เต็มที่นะครับ
ค่ะ ความสำเร็จ ที่กว่าพวกเราจะได้มาเป็นแบบนี้ก็คือ
ครับ
เราต้องเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อน
อืม
แล้วเราก็ค่อยพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ นี่แหละฮะพลังครับกว่าจะมาเป็นก้อนใหญ่ๆกลุ่มใหญ่ๆนะฮะมันต้องเริ่มจากจุดเล็กๆเหมือนที่น้องเขาบอกนะครับวันนี้ขอบคุณน้องสามคนมากนะครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับเราได้พูดคุยกับไอดอลกลุ่มแรกของเราไปในวันนี้แล้วนะครับนี่คือไอดอลที่แค่มสามอ่ะก็ได้รางวัลพระราชทานแล้วนะครับรอติดตามแล้วกันอนาคตจำหน้าของเธอทั้งสามคนไว้ให้ดีนะฮะว่าเธอจะไปอยู่ตรงส่วนไหนของวงการแพทย์หรือว่าของวงการอื่นๆนะครับผมเชื่อว่าเธอทั้งสามคนจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเราอีกเยอะเลยนะฮะช่วงนี้เดี๋ยวมีอีกหนึ่งไอดอลนะฮะที่เราจะไปติดตามกันครับแต่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปติดตามดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เสกก็มาอยู่ที่อีกหนึ่งโรงเรียนแล้วนะฮะกับโรงเรียนกาญจนสูตรศึกษาลัยครับมีน้องๆอีกหนึ่งกลุ่มนะฮะที่ต้องบอกว่าเก่งไม่แพ้กลุ่มที่แล้วเลยนะครับเป็นเรื่องราวของไซโชว์เลยฮะอ่ะคืออะไรอ่ะงงอะสิเหมือนผมเลยเดี๋ยวไปถามน้องกันดีกว่าสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บใครเป็นใครบ้างนะฮะแนะนำตัวหน่อย
ก็ชื่อพิชยาลาวันกุลหรือว่าพีค่ะ
น้องพี
สุวิชยาเหล่าอินค่ะ โดนัทค่ะ
เอ๊สุพิชยาเอ๊ะมีหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นั่นพิชยา
พิมพาธรสนิททางกูลพี่กิ๊กค่ะ
น้องกิ๊กนะฮะ พี
ค่ะ
ออเดอร์โอ้ไม่ใช่
เออไม่ใช่
พีโดนัทกิ๊กนะฮะสามสาวของเรานะครับกับการทำโครงงานวิทยาศาสตร์เป็นยังไงอ่ะมันคืออะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ค่ะ ก็ไซโชว์นะคะ คือการแสดงทางวิทยาศาสตร์ค่ะ การนำการทดลองทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์กับการแสดงค่ะ
ถามหน่อยครับว่ามันคือวิทยาศาสตร์แน่นอนแล้ว แต่ทำไมเราสามคนถึงสนใจในแนวทางวิทยาศาสตร์ตรงนี้ มันมีทั้งกีฬามันมีเรื่องอื่นๆคอมพิวเตอร์ไอทีทำไมเราถึงเลือกมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ ก็พวกเราอยู่สายวิทย์ด้วยค่ะแล้วแบบว่าอาจารย์ก็แบบให้มาลองดูว่าโครงการนี้มันน่าสนใจนะน่าไปประกวดอะไรอย่างนี้พอไปลองดูเออมันก็โอเคเราจะได้แบบร่วมกิจกรรมกับเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้วยเพราะเรามาทางสายวิทย์ด้วยค่ะ
อันนี้ที่โดนัทบอกอย่างนี้แสดงว่าจุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาคือคุณครูชักชวน
ใช่ค่ะ
เข้ามาคือมันมีการประกวดอยู่แล้วใช่ไหมแล้วคุณครูก็ชักชวนให้เราเข้ามาซักซ้อมมาฝึก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสามคนทำไมถึงมาเป็นทีมกันได้อะใครมาก่อนมาหลังหรือลากกันมาทั้งแพเลยสามคนพร้อมกัน
นี่มาก่อนค่ะ
ค่ะ ก็ตอนแรกคือทำตั้งแต่มต้นแล้วค่ะ แล้วก็พอมปลายครูก็ชวนมาแล้วก็เพื่อนเพื่อนกันค่ะ
อ๋อ ก็เลยลากเพื่อนมาลำบากกับเราด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ลากเพื่อนมาสนุกสนานกับเราด้วยในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ถือว่าได้เอาเรื่องราวของการเรียนเรียนวิทย์คณิตอยู่แล้วเอามาใช้เป็นประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันยากไหมอ่ะพี่ก็เรียนวิทย์คณิตคุณผู้ชมครับไม่เชื่อดิหน้าตาอย่างนี้ก็วิทย์คณิตนะแต่ขอโทษทีเถอะไม่ได้เสี้ยวน้องเลยอ่ะ นี่คือน้องมีความสนใจใคร่รู้แล้วก็เอามาฝึกฝนนะครับ คือถามเลยว่า พี่ว่ามันยากสำหรับพี่อ่ะสำหรับน้องมันมันก็คงจะยากบ้างแหละตอนเริ่มต้นแต่มันเริ่มต้นจากอะไรยังไงมันมาเป็นโชว์มาเป็นไซโชว์อย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ ก็มันก็ยากอะค่ะ ยากตรงที่มันมีบทที่ต้องจำแล้วมันเป็นศัพท์เทคนิคของวิทยาศาสตร์ มันก็เลยแบบว่า
ฮะ
ใช่แล้วแบบบทมันยาวอะมันต้องอธิบายยาวมันก็อาจจะยากตรงนั้น แต่ว่าเรื่องการแสดงก็ไม่เท่าไหร่ค่ะไม่เท่าไหร่
โอ้เอาเป็นว่าอยากรู้แล้วว่าสีสันที่เธอบอกว่ามันสนุกสนานมันมีโชว์ที่อลังการแล้วเธอได้รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ ผมยังนึกภาพตามไม่ออกว่าจริงๆแล้วคือยังไงคุณผู้ชมก็คงจะเป็นเหมือนผมเหมือนกันฉะนั้นเราไปดูทั้งสามสาว โชว์ The Musical ของเธอแล้วกันใช้คำนี้เลย
ค่ะ
นะฮะเป็นไซโชว์นะครับ ได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
จัดมา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sci Funny รายการที่แซ่บที่สุดในสามโลก และมาพร้อมกับสาระความรู้ความตื่นตาตื่นใจมาฝากเพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆได้นำประโยชน์กลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวพี่พี่จังจะเปลี่ยนของเหลวใสในแก้วนี้ให้กลายเป็นสีชมพูภายในพริบตาเลย
อืมเดี๋ยวพี่ระนัทเนี่ยจะจับตาดูให้ดีเลยนะคะ
ไหนๆพี่กิ๊กอยากดูแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามานับและจับตาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห ของเหลวในแก้วเป็นเป็นสีชมพูแล้วค่ะ
ยังมีอีกนะคะพี่กิ๊ก
อืมทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะพี่พี่จัง ไหนลองทำใหม่สิ
ได้ค่ะ รอสีต่อไป
โอ้โห ดูสิคะว่ามันเป็นสีม่วงอ่ะ มันเป็นสีม่วงอ่ะพี่กิ๊ก
นี้
แต่อันนี้ค่ะ
แต่อันนี้
เราไปแตะที่แอลกอฮอล์แข็งเลย
แล้วก็ไปแตะที่ไหน
แต่นี่เลยค่ะ
แอลกอฮอล์แข็ง
อ๋อเฮ้ย วิงการเดียมเลวิโอซ่า
คนละคาถาค่ะไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไอ้นี่ดูเป็นจริงนะเนี่ยรู้ด้วย
ครูก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เด็กๆนักเรียนเนี่ยได้สนใจในเรื่องของการแสดงทางวิทยาศาสตร์เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างในเรื่องของความสามารถในการกล้าแสดงออกแล้วก็เด็กเองเนี่ยจะต้องไปสืบค้นข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทดลองต่างๆแล้วก็นำเสนอและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาได้ฝึกหัดเรื่องของการทำงานเป็นทีมค่ะค่ะกิจกรรมที่เด็กๆสามารถทำได้เนี่ยมีหลากหลายนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นทางวิทยาศาสตร์เสมอไปนะคะกิจกรรมการร้องเพลงการเล่นดนตรีนะคะหรือแม้แต่ การแข่งขันนะคะการจับกลุ่มในเรื่องของคำศัพท์ภาษาอังกฤษหรือเรื่องของโครงงานต่างๆก็เป็นกิจกรรมที่นักเรียนทุกคนสามารถเข้าร่วมได้นะคะโดยไม่จำกัดที่ในเรื่องของระดับสติปัญญานะคะขอแค่นักเรียนมีความสามารถนักเรียนร่วมคิดร่วมทำนะคะนักเรียนสามารถที่จะนำปัญหาที่อยู่รอบๆตัวมาแล้วก็มาทำเป็นกิจกรรมนะคะก็สามารถพัฒนาความคิดของนักเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ
แหมวันนี้พี่พีจังต้องขอขอบคุณพี่กิ๊กกับพี่โดนัทมากๆเลยนะคะที่มาช่วยพี่พีจังในวันนี
ไม่เป็นไรค่ะ
้
หวังว่าเพื่อนๆและพี่ๆ จะได้รับความรู้สาระและความบันเทิงไปกันเต็มที่นะคะ
ใช่ใช่ก่อนจากกันวันนี้พี่กิ๊กขอฝากข้อคิดสะกิดใจไว้สักนิดนะคะ
จุดประกายความคิด
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี
สู่วิถีแห่งนวัตกรรมสำหรับวันนี้พี่พีจังกับรายการสายฟันนี่ต้องขอลาไปก่อน
สู่วิถีแห่งนวัตกรรม สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสามสาวด้วยนะฮะแต่บอกเลยว่าผลงานตรงหน้าเนี่ยผมเพิ่งสังเกตว่าผมเนี่ยเบสิกดีสุดไม่ล้นพอดีเลยอะไรกันเนี่ยล้นด้วยโอ้โห ไหววะเนี่ยโอกาสหน้านะฮะมาสนุกกับอะไรนะไซฟันนี่
ค่ะค่ะ
รอติดตามรายการของพวกเธอด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับว่าจะสนุกสนานแค่ไหนและจะมีวิทยาศาสตร์ที่ล้ำยุคขึ้นไปอีกหรือเปล่ารอติดตามน้องๆวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่รายการของเรานะฮะคุณผู้ชมครับยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีภาพบรรยากาศกิจกรรมรถโชว์นะครับที่เราไปกันทั้งสองโรงเรียนที่สุพรรณบุรีนะครับจะสนุกสนานขนาดไหนไปติดตามช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ครับ
คือหาอะไรอยากรู้ มันเป็นวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหม ใช่ โครงงานนี้ได้ทำไปยัง เรายังไม่รู้นะ เพราะนั้นแสดงว่าน่าสนใจ
โครงการรามาไอดอลคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคม โครงการรามาไอดอลคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคม
ทำอะไรกันอะ ลายมือสวยเนาะ แหม น่ารักเนาะ อ้าวคุณผู้ชมครับน้องๆโรงเรียนนี้น่ารักมากนะฮะลายมือสวยสวย สวยมากฮะอ่านไม่ออกสักตัวเลย นะครับ จะบอกว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเขาใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์นะฮะไม่ได้เอามาทำกันบ้านนะเอามาลอกกันคุณผู้ชม <laughs> นี่คือน้องๆนะครับที่อยู่มหนึ่งเองนะฮะทำงานกันโอ้โหขมักเขม้นเลยครับคุณผู้ชม ผมคิดถึงบรรยากาศตอนเด็กเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้มีอีกหนึ่งบรรยากาศที่น่าติดตามมากครับกับกิจกรรมรถโชว์ครับที่อยู่ด้านบนที่ตอนนี้กำลังทำกิจกรรมอยู่กับโครงการรามาไอดอลคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคมปีสองไปติดตามกันแล้วกันข้างข้างบนแล้วกันนะฮะว่าตอนนี้ผมขอป่วนน้องก่อน อยากรู้ว่าน้องทำอะไร
และในวันนี้เราก็ได้นำกิจกรรมดีๆที่ทางโครงการรามาไอดอลคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคมปีที่สองมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่โครงการรามาไอดอลได้มาจัดกิจกรรมดีๆให้กับน้องๆทั้งสองโรงเรียนก็คือโรงเรียนสงวนหญิงและโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยโครงการรามาไอดอลของเรานะคะก็ได้มอบทั้งความสุขความสนุกสนานและสาระเพื่อน้องๆซึ่งได้มีการตอบรับกับโครงการรามาไอดอลเป็นอย่างดีจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
แต่ละกลุ่มจะต้องเขียนชื่อทีมของตัวเอง ชื่อทีมไหนส่งเสียงเฮดังๆนะ อันนี้โดนใจ เอส วาย Ranger ตาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ กลุ่มของพวกเราคือ Super Girls นะคะ
อืม Super Girls
และก็ชื่อชื่อโครงงานของกลุ่มพวกเราคือ Super Salt Soil ค่ะ
อ่า
ค่ะ สิ่งที่พวกฉันอยากจะทำก็คือ การแก้ปัญหาดินเค็ม เนื่องจากปัญหาดินเค็มนั้นเกิดจากเกิดจากการสะสมของธาตุที่มีสภาวะเป็นเบสมากเกินไป
อืม
ทำให้ดินมีสภาวะที่ไม่เหมาะสมต่อการปลูกพืช ส่งผลต่อเกษตรกรทำให้เกษตรกรนั้นได้ผลผลิตที่น้อยลง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงคือหาอะไรอยากรู้
และ
มันเป็นวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหม ใช่โครงงานนี้ได้ทำไปยัง เรายังไม่รู้นะเพราะนั้นแสดงว่าน่าสนใจอ่าเชิญต่อค่ะ
และส่งผลต่อรายได้ที่น้อยลงด้วยค่ะ
อืม
งานเรื่อง อ้วนนักมักทำร้ายค่ะ
อือหื มโดนใจไหมล่ะ
ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องในปัจจุบันคนในสังคมของของเราประสบปัญหากับ เอ่อเรื่องของความอ้วนค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาใกล้ตัวและผู้คนส่วนมากมักมองข้ามหลักหลักๆนี้ไปก็คือปัญหานี้จะมาจากการรับประทานอาหารของเรา คนในยุคใหม่ชอบรับประทานอาหาร พวกขยะค่ะ คือมีรสชาติอร่อย
เออ ใช่ไหมจ๊ะ คนคนในยุคใหม่ชอบทานอาหารพวกขยะค่ะ
เต็มไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังถามก่อน พวกขยะเช่นอะไร
ก็คืออาหารพวกฟาสต์ฟู้ด
เออ พวก
รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวาน
ห้าคนแดนด้วยเออ แต่วันนี้มันเป็นการลองก่อน นั่นหมายถึงว่า ถ้าเราพอใจกับเพื่อนห้าคนนี้ที่จะทำงานร่วมกัน เราสามารถเขียนโครงการโครงงานนี้ต่อไปได้ แนวคิด ที่พวกเราทำกันเยอะมาก แต่ทำไมแนวคิดเนี้ยมันถูกนำเสนอวันนี้ เออ แค่ชื่อเดินไปปุ๊บเจอชื่อโครงงานเท่านั้นแหละ เปลี่ยนทันทีเลย
ชื่อกลุ่มนะคะ ชื่อกลุ่มว่า
ค่ะ
Clean Clean ชื่อโครงงานของกลุ่มนะคะคือ Market Clean สิ่งที่พวกฉันอยากจะทำคือกำจัดสิ่งกับสิ่งสกปรกออกจากตลาดเช่นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์
เออ
ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ค่ะ ผลลัพธ์ของโครงงานของกลุ่มดิฉันคือตลาดสะอาดมากขึ้น ตลาดสะอาดขึ้นมากกว่าเดิม วัยรุ่นกล้าเดินเข้าตลาดมากขึ้นทำให้ สภาพเศรษฐกิจของตลาดแห่งนี้ดีขึ้นค่ะ ฉันจะทำโครงงานนี้ให้มีความยั่งยืนโดยการทำสมุนไพรในการกำจัดกลิ่น และทำผลิตภัณฑ์ในการส่งเสริมเพื่อลดเรื่องกลิ่นค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม Super Girls นะคะ จากโรงเรียนสงวนหญิงค่ะ เอ่อความประทับใจแล้วก็ความรู้สึกที่พี่ๆได้มาให้ความรู้แล้วก็ให้ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ คือเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ แล้วก็ได้ให้ ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างทั้งการทำงานเป็นกลุ่ม การร่วมมือกันจากเพื่อนที่อาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการที่จะเข้าไปศึกษาต่อในมหาลัยมหิดลค่ะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ให้เข้าร่วมโครงการนี้กันเยอะๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นโครงการที่ดีมาก นอกจากจะได้ฝึกฝนตัวเอง แล้วก็ยังได้การยังได้เป็นการช่วยสังคมอีกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพวกเราทีม
สวัสดีครับ
ห้าศูนย์สอง สมองดี สปีชีส์เก่งกล้า ความเฮฮาเป็นเลิศ ความเหมือนเจออยู่ที่ใจครับ จากโรงเรียนการสูตรศึกษาอะไร
กสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
บุรี สำหรับวันนี้ที่เราได้เข้าโครงการนี้ ความรู้สึกของพวกเราก็รู้สึกดีใจมากครับ ที่ได้ทำโครงการนี้ ที่ได้พี่ๆได้มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับโครงการนี้ และมีโครงการนี้เกิดขึ้นครับ
ติดตามชมการเฟ้นหาไอดอลของโครงการรามาไอดอลคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคมปี สอง ได้นะครับ ย้อนหลังครับทาง YouTube นะฮะ search เลยครับ Rama Idol on ที วี ครับ ส่วนใครที่อยากจะติดตามรายละเอียดต่างๆของโครงการรามาไอดอลก็คลิกไปได้ครับที่เว็บไซต์ฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท รามาแชนแนล ดอท ที วี ครับ แล้วก็รวมถึงทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รามาไอดอลที วี ติดกันเลยนะฮะ แค่นี้ง่ายๆครับ ติดตามการเฟ้นหาไอดอลคนต่อไปได้ จังหวัดต่อไปจะไปที่ไหน รอติดตามครับ วันนี้ผมเสกธนณัฐพลจิระทิพย์ทิติวุฒิหมดหน้าที่แล้วนะครับ เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับผมนี่
แต่อันนี้ค่ะ
แต่อันนี้
เราไปแตะที่แอลกอฮอล์แข็งเลย
แล้วก็ไปแตะที่ไหน
แอลกอฮอล์แข็ง
อ๋อ เฮ้ย วิงการเดียมเลวิโอซ่า
คนละคาถา
อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ไอ้นี่ดูเป็นจริงนะ